เอาละครับ มวยคู่ต่อไป
เจอดับชวลาตีข้าวแสกหน้าสกีรันบนแผ่นดินที่บอลยลักบวกปาก
มวยคู่ต่อไปครับ เป็นมวยหญิงนะครับ ปิดท้ายรายการ
แบบเน้นๆสู้ท้องถิ่นไทยคนทั้งโลกมาช่วย
เตรียมตัวให้พร้อมครับ
ไม้มวยไทยส่งเสริมสร้างมวยไทย
นักมวยมุมน้ำเงิน ธิดาขอม เค เอ็น ยู ยิ
มวยไทยสู่มวยโลกมุ่งสู่จุดหมายมวยไทยสู่มวยโลก
ม มาแล้วครับ อีกหนึ่งคู่ปิดท้ายรายการครับธิดาขอมขึ้นมาแล้ว คู่ต่อสู้ของธิดาขอมครับนักชกมุมแดง ละอองดาวสอนากลาง
แม่ไม้มวยไทยศิลปะคนไทยไม่ว่าหญิงหรือชายมันอยู่ในสายเลือดเชือดกันไม่หวั่น ตาต่อตาเฮ้ยฟันต่อฟันมามาแลกกัน ให้สนั่นเวที แต่ครั้นนานมาภูมิปัญญาท้องถิ่น
มาแล้วครับ
รักษาแผ่นดินด้วยศิลปะมวยไทยเผยแพร่เอกลักษณ์
สำหรับคู่นี้กรรมการผู้ห้ามบนเวทีครับ อาจารย์เพชรชยามันงะครับ
ก็ส่งความสุขคู่สุดท้ายของรายการเป็น แบบฉบับของมวยหญิงครับ ฝ่ายแดงรองดาวสอนากลางครับ นักชกวัย สิบแปด ปีครับจากบางละมุงชลบุรี ชกมา ยี่สิบสาม ครั้งชนะ สิบห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ เจ็ด ครับ
ครับผม ในขณะที่ธิดาขอมครับ ก็มาจากจังหวัดจันทบุรีครับอายุ สิบหก ปีนะครับ นี่ชกมาทั้งหมดนี่ ยี่สิบเอ็ด ไฟท์ครับชนะ สิบหก แล้วก็แพ้ ห้า มาเรียกว่า นักร้องคนโปรดนี่ใครรู้อ่ะคุณนนท์ ทีมแบ็คเอ่อวงแบ็คพิงค์
ใครครับ ฮะ <laughs> แบ็คพิง
อ่า
แดงก็
ชอบลิซ่า
มนแคนแก่นคูนเนี่ยแดงมา
อ่าครับ
ทรงแบบ นักร้องอีสานฮะมนแคน แก่นคูน วันนี้เรารับชมกันเต็มอิ่มเลยนะครับ
สิบเอ็ด คู่ด้วยกันนะครับ
สิบเอ็ดคู่
ต้องขอกราบขอบพระคุณครับแฟนมวยที่ติดตามการชกนะฮะของศึก The Champ Muaythai Series เขาคันทรงไฟนะครับตั้งแต่คู่ที่หนึ่งจนมาถึงคู่สุดท้ายนะครับอยู่กับพวกเราไปจนปิดท้ายรายการ แล้วก็ในครั้งต่อไปจะไปลงที่ไหนเมื่อไหร่นะฮะโปรดติดตามให้ดีครับ
ครับ ก็ติดตามข่าวทางหน้าเพจต่างๆรวมถึง หนังสือมวยสยามนะครับที่แทรกอยู่ในสยามกีฬานะครับ
ครับผม มวยสยามก็จะนำเอาผลการแข่งขันของมวยรายการนี้นะครับ ตีพิมพ์ให้กับบรรดาแฟนมวยทั่วประเทศได้ชมกัน
ภาพข่าวที่เกิดขึ้นในรายการนัดนี้ รวมถึงผลการแข่งขันก็ไปชมกันทางด้านสื่อสิ่งพิมพ์ก็
ศิลปะมวยไทยเผยแพร่เอกลักษณ์ให้ดังก้องไกลประกาศสักดาไว้
มวยสยามครับ
มวยไทยคู่ฟ้า
สิบคู่นี่น็อกคู่เดียว
ครับเสมอคู่หนึ่ง
อ่าเสมอหนึ่งคู่ครับ
<laughs> ครบเครื่องเลยนะ
ฮะ
อยู่กันยาวๆครับ
อย่าหยุดยอมแพ้หยัดยืนเข้าไว้ รุกรับจับหักปักศอกเลือดกระจา
ไงวันนี้นี่แพทย์สนามของเรานะฮะท่านนายแพทย์ทว
สีมวยไทย
ี พชะนะครับ จากโรงพยาบาลค่ายนวมินทราชินีจังหวัดชลบุรี
ใหญ่ใครย่ำยี
ครับ
บอกว่าวันนี้เหงา
ฮะ
นะฮะวันนี้งานน้อย
คุณหมอบอกมวยสนุกโอ้มวยมันเลยครับ
อ่าเอายกที่หนึ่งครับ สาวจากเมืองจันทร์นะครับ
อ่าคู่ สุดท้ายส่งความสุขแบบมันๆหน่อย
ธิดาขอมเอา
<laughs> ครับ สาวภาคตะวันออกเหมือนกันนะครับ แดงเมืองชนน้ำเงินจันทบุรี ตอนนี้มวยมวยหญิงดังก้องโลกก็น้องสแตมครับสแตมสแตมแฟร์แท็กนักชกเรือนล้าน
แข้งขวาหวดได้ดีครับธิดาขอม ขวายาวจะผ่านตลอดหรือเปล่า อืมมาอีกแล้วครับแข้งขวามาอีกแล้วโอ้ง้างมาแต่ไกลเลย
ง้างมาจากเมืองจันทร์เลย
นั่นแหละ อ้าวดูว่าละอองดาวแก้เกมไงน้องเอ้ย มีลูกคู่
<laughs> นี่วัดวัดวัดเพลงแข่งกันโอ้ ไวไว ไวมากครับอาวุธของ น้ำเงิน ธิดาขอมนะพี่แบน
แหมดู ใช่แล้วครับดูถึงตอนนี้นี่จังหวะออกแข้งขวา
ธิดาขอม
ไม่เลวเลยครับ
เนี่ยเตะซ้ายเตะขวาแล้วก็ฉากออกมา หมดยกที่หนึ่ง
ในโลกดิจิทัลยุคปัจจุบันที่ก้าวไกล แพลตฟอร์มซื้อดี ตอบโจทย์ผู้ใช้งานจริง เพราะนอกจาก shopping mall แล้ว ยังประกอบด้วยบริการที่หลากหลาย โหลดแพลตฟอร์มซื้อดีได้แล้ววันนี้ที่แอป Play Store
วันนี้พี่แบนคู่กับนกก่อน นกมันขอแลกกับผม
คุณค่าคนคุณค่างาน บริษัท ที เค วาย จำกัดเป็นบริษัทจัดจำหน่ายสินค้าคุณภาพจากทั่วโลกบริหารงานโดยมิสเตอร์ลีที่จับมือกับคนไทยเพื่อพัฒนาและขยายตลาดในประเทศไทยให้ก้าวไกลไปทั่วโลกนึกถึงคุณภาพนึกถึงที
เดี๋ยวผมไปยี่สิบเก้าคู่พี่แบน ไปยี่สิบเก้าคู่พี่แบน อ่า นกมันขอแลกไม่ว่าง ยี่สิบเก้ามันไม่อยู่ อ่ามันขอพรุ่งนี้มันทำก่อน
เค วาย
พรุ่งนี้ผมจริงผมคู่พี่แบนเนี่ยพรุ่งนี้
อ่า
รุ่นหกกับลูกรับเข้ามาเคนสู้กันแบบ
นกมันแลก
พี่กันนก
เน้นๆซุปเปอร์ทองทีมไทยคนทั้งโลกมาช่วยกันมามุ่งพัฒนาแม่ไม้มวยไทยส่งเสริมสร้างมวยไทยยิ่งใหญ่ต้องรอข้าวเพื่อสปอร์ตเอนเตอร์เทนเมนต์
อ่าพี่แบนกับนกพรุ่งนี้
ยกแรกผ่านพ้นไปครับท่านผู้ชมครับละอองดาวสอนากลางเจอกับธิดาขอม เค เอ็น ยู ยิมนะครับ ไม่จังหวะการออกแข้งของธิดาขอมเราได้เห็นแล้วนะครับว่าขวาของเธอนี่ เตะหวังผลเลยครับ
เตะกินเปล่าไปสองสามแข้งแล้วยกแรกนะ
อ่ามา
เดี๋ยวดูยกสองครับทีมงานของละอองดาวนั้นแก้เกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอให้ชิงเตะก่อนครับ นี่ฮะโดนโดนแข้งขวาอีกแล้ว
อ่า ดูครับว่ายกนี้ ละอองดาวทำยังไง ทีทำลายจังหวะไปก่อนอ้าวแข้งขวามาอีกแล้วครับธิดาขอม
ไม้มวยไทยศิลปะคนไทยไม่ว่าหญิงหรือชายมันอยู่ในสายเลือดเชียร์กันไม่หวั่น ตาต่อตาเฮ้ย
ชิงเดินครับแผนของละอองดาวจะเตะอยู่ไหม
อ่า
ธิดาขอมขยับนี่ฮะเตะขวายาว
เอาเอาแหม มีประเภทที่คู่
<laughs> ครับ
เอาเอาทำไง ลิซ่าสู้กับลูกเอา อืมนี่ฮะจังหวะที่ทำลายจังหวะ หนักๆทั้งนั้น แหมเดี๋ยวนี้นี่ผู้หญิงหันมาชกมวยเยอะนะคุณสุรนนะ
เยอะเยอะครับ พอเขามีเรียกว่ามีจุดหมายอ่ะนะฮะ ชกแล้วถ้าเก่งจริงเนี่ยมันก็เปลี่ยนชีวิตได้อะมวยไทย
ใช่นะฮะและอีกอย่างก็คือเวทีมวยในเมืองกรุงนี่เปิดรับให้รับมวยผู้หญิงมาชกด้วยนะ
ครับ มีนะครับทั้งลุมพินีแล้วก็ทั้งราชดำเนินครับตอนนี้
ใช่แล้วครับ
มวยหญิงกลับมาเป็นที่นิยมครับ
อ้าวกรรมการเร่งเลยครับอ้าวอย่าให้มวยมันๆส่งท้ายก่อนกลับบ้าน
อ่าคู่สุดท้ายแล้วคู่สุดท้ายแล้ว
อ้าว
โอ้ยเตะขวาต่อยขวาครับ ธิดาขอม ต้องหาโอกาสเอาคืนครับลองดาวนี่
เอามา แต่เข่าอ่อนซะอย่างนั้นเอา
เสียหลักเสียหลัก อ่ะ
เอาไม้เอาไม้ เอาละครับ
หมดยกที่สอง
ในโลกดิจิทัลยุคปัจจุบันที่ก้าวไกล แพลตฟอร์มซื้อดี ตอบโจทย์ผู้ใช้งานจริง เพราะนอกจาก shopping mall แล้ว ยังประกอบด้วยบริการที่หลากหลาย โหลดแพลตฟอร์มซื้อดีได้แล้ววันนี้ที่แอป Play Store
อ๋อ
แต่ครั้นนานมาภูมิปัญญาท้องถิ่น รักษาแผ่นดินด้วยศิลปะมวยไทยเผยแพร่เอกลักษณ์
สองยกผ่านพ้นไปแล้วนะครับมวยคู่ปิดท้ายรายการในค่ำคืนวันนี้ครับละอองดาวสอนกลาง
ให้ดังก้องไกลประกาศสักดาไว มวยไทยคู่ฟ้
เจอกับธิดาของ เค เอ็น ยู ยิมนะครับ
มาเข้ามาใจต้องกล้ามือต้องแน
ยกที่ผ่านมาครับแหมจังหวะการออกแข้งขวาแล้วก็
่ อย่าหยุดยอมแพ้หยัดยืนเข้าไว้
ลูกถีบ ยังเป็นอาวุธเด็ดของธิดาขอม
รุกรับจับหักปักศอกเลือดกระจาย
อ่ากำลังใจมาคนสวยสู้ค่ะอ้าว
สีมวยไทย
อ้าวยกสุดท้ายครับยกที่สามอ้าวว่ากันต่อ
แพ้ชนะไม่เป็นไรครับเกมกีฬา
เอา ยังไง เอาใหม่เอาใหม่ ขวายาวหวดเข้าไป ถีบเข้าไปลำตัว ละอองดาวกระเด็นเลยครับ มา เร่งเร่งเครื่องอีกทีนึงลูกถีบลูกนี้สวยงาม ฝึกเอาไว้ครับลูกนี้ฝึกเอาไว้เลย
เตะเตะไม่โดนแต่ถีบถีบเข้า
มา
นี่ครับเตะขวาเบิ้ลเลยครับ เตะขวาอีกทีหนึ่ง
มาเตะขวาแล้วต่อยขวาตามนี่ฮะตามสูตรเลย
เออไวกว่า หมดยกสุดท้ายครับ
ครบยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ
นะฮะ นี่ครับน่ารักมากๆครับมิตรภาพเกิดขึ้นครับบนสังเวียน
นี่แหละฮะ มวยไทยครับ
มวยไทย
เป็นทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์นะครับแล้วก็เรื่องของน้ำใจนักกีฬาชกเสร็จนะฮะ
นี่แหละ
ให้ความเคารพซึ่งกันและกันนะครับคำว่า respect นี่ยังใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นนักมวยไทยหรือเทศและผู้ชนะก็คือธิดาของ เค เอ็น ยู ยิมนะครับต้องขอแสดงความยินดีด้วย แล้วก็ในวันนี้ครับ กราบขอบพระคุณนะครับแฟนมวยทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมการถ่ายทอดสดแล้วก็ติดตามชมมวยไทยนะในเวทีแห่งนี้นะครับ ขอทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับคืนนี้นอนหลับฝันดี
อย่าหยุดยอมแพ้ หยัดยืนเข้าไว้
ราตรีสวัสดิ์ครับ
ครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ลุกรับจับหักปักศอกเลือดกระจาย
สวัสดีครับ
ศักดิ์ศรีมวยไทย อย่าให้ใครย่ำยี เฮ้ยสีบทยาบาทาลุพักเข้าลอยหนักๆแทงปากปลายคางสดทัดมาลานาคาบิดหางลุกลับไม่ระวังเจอตีนฟาหน้ามูลตัวเตะจระเข้ฟาดหางปักสาวแหวกหลังหักวงอายลาพังพาดโดนนับเจอดับชวลาตีข้าวแสกหน้าสอกิรันบนแผ่นดินที่บอลยหลักบวกปากลูกคอยสู้กันไม่ถอยขึ้นยอเขาพระสุเมนวิรุณหกกับลูกรับเข้ามาเคนสู้กันแบบเน้นๆสู้ท้องถิ่นไทยคนทั้งโลกมาช่วยกันมามุ่งพัฒนาแม่ไม้มวยไทยส่งเสริมสร้างมวยไทยยิ่งใหญ่ต้องรอข้าวเพื่อสปอร์ตเอนเตอร์เทนเมนต์ มุ่งสู่จุดหมายมวยไทยสู่มวยโลกมุ่งสู่จุดหมายมวยไทยสู่มวยโลก แม่ไม้มวยไทยศิลปะคนไทยไม่ว่าหญิงหรือชายมันอยู่ในสายเลือดเชียดกันไม่หวั่น ตาต่อตาเฮ้ยฟันต่อฟันมามาแลกกัน ให้สนั่นเวที แต่ครั้งนานมาภูมิปัญญาท้องถิ่นรักษาแผ่นดินด้วยศิลปะมวยไทยเผยแพร่เอกลักษณ์ให้ดังก้องไกลประกาศสักดาไว้ มวยไทยคู่ฟ้า มาเข้ามาใจต้องกล้ามือต้องแน่ อย่าหยุดยอมแพ้หยัดยืนเข้าไว้ ลูกรับจับหักปักศอกเลือดกระจาย ศักดิ์ศรีมวยไทย อย่าให้ใครย่ำยี เฮ้ยสีบทยาบาทาลุพักเข้าลอยหนักๆแทงปากปลายคางสอดทัดมาลานาคาบิดหางลุกลับไม่ระวังเจอตีนฟาดหน้ามุนตัวเตะจระเข้ฟาดหางปักสาวแหวกหลังหักวงอายลาพังพาดโดนนับเจอดับชวลาตีเข้าแสกหน้าสอดพิรันบนแผ่นดินที่มอนยหลักบวกปากลูกทอยสู้กันไม่ถอยขึ้นยอเขาพระสุเมนวิรุณหกกับลูกรับเข้ามาเคนสู้กันแบบเน้นๆสู้ท้องถิ่นไทยคนทั้งโลกมาช่วยกันมามุ่งพัฒนาแม่ไม้มวยไทยส่งเสริมสร้างมวยไทยยิ่งใหญ่ต้องรอเข้าเพื่อสปอร์ตเอนเตอร์เทนเมนต์ มุ่งสู่จุดหมายมวยไทยสู่มวยโลกมุ่งสู่จุดหมายมวยไทยสู่มวยโลก